เรายังอยู่กันที่งานใหญ่นะครับ ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ ตอนนี้ก็พระเอกเมืองศรีนะครับ ถอยเข้าไปเอาดินนะครับ เจ้าแคทนะครับ แมวยักษ์ครับข้างในครับ วิ่งงานคู่กันกับ ทีเด็ดเมืองศรีนะครับ หลังจากที่ ทีเด็ดเมืองศรีนะครับเอาดินไปแล้วนะครับ ก็นี่ครับ พระเอกเมืองศรีครับ เข้าเวรนะครับ วันนี้เอามา2คันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูครับ26นะครับ26โบนะครับกับ38นะครับ วิ่งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เทกันนะครับ มันจะมันขนาดไหนครับ รับชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวขอใส่ดินก่อนนะครับเอาฝาท้ายเปิดแล้วครับ เดี๋ยวขอแก้ไขฝาท้ายก่อน เดี๋ยวครับเอาดินเสียบ ไม้เสียบครับ โอเคครับ เจ้า38นะครับเจ้าเมกา38นะครับซีรีส์5นะครับใส่ไป12ตักนะครับ คันนี้เราประมาณ10ตักก็พอครับเพราะว่ากระบะเขาสั้นนะครับ เจ้าพระเอกเมืองศรีครับ โอเคครับ นี่ครับ ใส่ลูกต่อครับ26เกาะโบครับคันนี้ครับไม่เคยงอแงครับ วิ่งงานอย่างเดียวครับคันนี้ ก็ลมแรงหน่อยก็ขออภัย FC ด้วยนะครับ เนี่ยฝาท้ายระเบิดแล้วครับคันนี้ ดูกับฝุ่น เยอะเกินครับฝุ่น เดี๋ยวอันนี้ปิดฝาท้ายก่อน แล้วก็ฝาท้ายระเบิดแล้วครับ ต้องหาไม้มาเสียบก่อนนะครับ ล็อกมาอยู่ครับฝาท้าย โอเคครับ กินต่อครับ งานเหมาแบบนี้ครับต้องเจอนะครับรถพ่วงนะครับแบบนี้ครับ ดินหายากครับวิ่งไกลๆครับ ได้เปรียบครับแบบนี้ครับ แบกดินเต็มคาราเบลครับดูครับ โอ้ใส่แม่ต่ออีก นะครับมาดูออกตัวกันครับ26โบครับ เบิร์นเอาแรงกันครับเอารอบกันครับ ดูครับ ยอมที่ไหนครับ26ครับ มาครับ38ครับ อันนี้38นำหน้าครับ ทางออกบอครับค่อนข้างออกยากครับ ดูครับความแรงครับ38ครับดูครับความแรงครับ38ครับ ดินนิดนึงครับดูครับมาได้ครับ38ครับ แรงจัดเลยครับ38ครับสุดยอดครับ ดูครับปะทะกันครับ38กับ26ครับเกาะโบครับ มีถอนต่อครับ26ครับแต่ก็ไม่ยอมครับมาได้ครับ ดูครับดินนุ่มๆครับ มาได้ครับมาได้ครับ โอเคครับดูครับดินนะครับ ทางออกบ่อครับนุ่มๆครับ มาครับตามกันมาครับ38จอดรอข้างหน้าครับ26โบตามมาข้างหลังครับ รอครับผมว่าออกมาอยู่ข้างนอกนี้นะครับรอเลยครับคันนี้ นี่ที่เทครับตรงนี้ครับ กลับหัวกันครับกลับหัวไปฝั่งนู้นก่อน ครับ อันนี้ล้อไม่รวมครับ38คันนี้นะครับผมว่าต้องปรับปรุงล้อนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กาวตาช้างนะครับ ตอนนี้ล้อรู้สึกว่ามันหลวมนะครับ ทีมงานเช็คแล้วครับโอเคครับ ถอยอัดมาแล้วนะครับ ส่งมาเลยครับ พอครับ โอเคครับ พอครับ โอเค มาแล้วครับพระเอกครับ 26 เกาะโบนะครับ พอแล้วครับ <laughs> ลงครับ โอ้โห มิดเราแล้วครับพวกครับ เอาครับ 38 ยกก่อนครับ ดินมหาศาลครับ เอามาครับ เต็มๆครับ ฝาท้ายไม่เปิดครับ เรียบร้อยครับ ดูครับกองดินครับ เที่ยวหนึ่งของเขาครับ ดูครับ โอ้โห นะ เดี๋ยวมาดูเจ้าพระเอกเมืองศรีกันบ้างนะครับ ดินน่าจะได้น้อยกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระบะเขาสั้นกว่านะครับ มิดล้อนะครับพวก ดูความแรงครับ คันนี้ ไม่ต่างกันครับ เพราะว่า 26 ครับ เกาะโบนะครับ เอาเดี๋ยวให้เจ้าพระเอกเมืองศรีนะครับ ถอดลูกมาเทก่อนก็ได้ครับ งานนี้ดูครับดิน แตกต่างกันไหมครับ FC ดูครับดิน อันนี้ฝั่ง 38 นะครับ อันนี้ฝั่ง 26 ครับ อันนี้ฝั่งเมกา อันนี้ฝั่ง 3M นะครับ ตัวแม่ลงมาเทแล้วครับ ไม่มีกลัวครับ หม้อใหญ่ๆครับ แรงจัดครับ 38 ครับ ดูครับแบกดินมา เต็มคาราเบลครับ เรียบร้อยครับ แรงจัดครับ 38 ครับ ไม่ผิดหวังครับ งานนี้ที่เลือกใช้ 38 ครับ คันเก่ากันบ้างครับ คันเก่ายังแรงครับคันนี้ครับ เกาะโบเลยครับ แรงแน่นอนครับ เกาะใหม่ก็แรงเท่ากันครับ งานนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากถึงนี้นะครับ โอ้โห ลอยครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ